ในข้อสามครับให้หาค่าผลบวกของจำนวนต่อไปนี้ สองบวกจนถึงยี่สิบสี่ สองบวกสี่บวกหกนี่ผลนี่มันคือจำนวนนับคู่ที่ต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่บอกว่าสองบวกหกบวกสิบอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่มีสี่มันหายไปเห็นปะ หกมันหายไปเออขอโทษแปดมันหายไปนะครับ แต่นี้ไม่มีใครหายเลยนะ เรียงกันมาเลยนะครับ ผลบวกจำนวนนับคู่แน่ๆล่ะ ต้องเช็คก่อน ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ คิดยังไงลูก
เอายี่สิบ
อ่ะยี่สิบสี่หารสองโอเคเนื่องจากยี่สิบสี่ เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่ยี่สิบสี่หารด้วยสอง คือพจน์ที่สิบสอง ดังนั้นจึงเรียกทั้งหมดตรงนี้ ว่าผลบวกจำนวนนับคู่สิบสองพจน์แรก ตรงนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่สิบสองพจน์แรกนะครับ เข้าตามสูตรเลยครับ n คูณ n บวกหนึ่ง งั้นมันต้องเป็นอะไรลูก
สิบสอง
มั่นใจมั่นใจ
สิบสอง สิบสองคูณ
สิบสองคูณสิบสาม เออนะครับ ไอ้ตัวนี้คือค่า n ไอ้ตัวนี้คือค่า n บวกหนึ่ง เนี่ยไอ้สิบสองตรงเนี้ยนี่คือค่า n ละ n เป็นตัวบอกว่า ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นพจน์มันเป็นนับคู่พจน์ที่เท่าไหร่ นะค่า n เป็นตัวบอกพจน์ที่ สิบสองคูณสิบสามได้ร้อยห้าสิบหก อ่ะ ต่อนะลูก สองบวกสี่ บวกหกบวกจนถึงหกสิบแปด งั้นก็ต้องเช็คตัวนี้ก่อนใช่ไหม เออ หกสิบแปด เออเป็นนับคู่พจน์ที่หกสิบแปดหารสอง สามสิบสี่ ดังนั้นตรงนี้ทั้งหมด มันจึงเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่สามสิบสี่พจน์แรก นั่นก็คือค่า n เป็นสามสิบสี่นะ เข้าตามสูตรเลยครับ นับคู่ใช้ n คูณ n บวกหนึ่งใช่ไหม เออ n คือสามสี่ n บวกหนึ่งจึงเป็น สามห้าเออ ทบทวนให้เอามาใช้งานได้จริงๆนะลูก อ่ะจัดการข้อ สามจุดสามด่วน ด้วยตัวเอง ทำได้อยู่แล้วอ่ะมั่นใจมั่นใจ ไม่หัดทำเราก็จะทำไม่เป็น ดังนั้นใครที่รอลอก เลิกคิดโยนความคิดนั้นทิ้งซะ ถ้าไม่หัดทำมันจะทำไม่เป็น หัดทำถ้าจะทำผิด ไม่ได้มีใครมาว่าอะไรผิดก็แก้แค่นั้น กล้าทำเลยลูก เอานะลูก เก้าสิบ มันเป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่ เออ ดับเก้าสิบหารสองก่อนจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นพจน์ที่สี่สิบห้านะ ดังนั้นเนี่ย ผลบวกตรงนี้ เป็นผลบวกของพวกจำนวนนับคู่ตั้งแต่พจน์แรกมาเลยเนี่ยตั้งแต่พจน์แรกเลย นะ จำนวนนับคู่พจน์แรกเลขสอง ไปจนถึงเก้าสิบซึ่งเป็นพจน์ที่สี่สิบห้า เนี่ยมีตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามไปจนถึงพจน์ที่สี่สิบห้าเราจึงเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับคู่สี่สิบห้าพจน์แรก n คือสี่สิบห้า เข้าตามสูตร n คูณ n บวกหนึ่ง n สี่สิบห้า n บวกหนึ่งจึงเป็น เออโอเค ใช่ป่ะได้ตัวนี้ไหม เออ